สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็อยู่กับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะ ซึ่ง วันนี้น้องคำพูมีข่าวดีจะมาบอกนะคะ ซึ่งมีผู้ใหญ่ใจดีจากอเมริกานะคะ ได้ส่งเงินมาสนับสนุนน้องคำพูนะคะ ซึ่งเป็นคนลงทองคำนั่นเองนะคะ จำนวนเงินอยู่ หนึ่งร้อย แปดสิบ ดอลลาร์นะคะ ได้เงินพม่าอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แปดร้อยยี่สิบสี่จัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งไปรับมาเมื่อตะกี้นี่เองนะคะ ก็ เอ่อ ซึ่งวันนี้เป็นวันพระแต่ว่าน้องคำพูไม่ได้ไปวัดนะคะ ซึ่งไป รับเงินจากคุณลุงทองคำมา เอ่อ ส่งมอบให้น้องครูก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ คุณลุงเอ็นดูเมตตาแล้วก็ต้องขอขอบคุณอย่างมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ขอให้คุณลุงอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เอ่อ ขอบคุณมากๆค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่คุณลุงของคำเอ็นดูแล้วก็ มอบเงิน ส่งเงินมาเป็นของขวัญให้น้องขโมยค่ะ ซึ่งไม่ให้ดูทั้งหมดนะคะ ในนี้มันจะมีราย ชื่อคนส่งและชื่อ ของน้องขโมยแล้วก็มันมี เลขบัตรประชาชนของน้องขโมยด้วยไม่สามารถโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้คือน้องขโมยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าคลิปน้องขโมยโดนปิดไปแล้วสองคลิป ทุกคนอาจจะจำได้อยู่นะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ น้องครูจะเอ่อ ไป เดี๋ยวตอนเย็นจะไปวัดนะคะ ไปดูผู้ที่ไปประจำศีลที่วัดกันนะคะเอ่อตอนเย็นนี่คือ ผู้ที่ไปประจำศีลที่วัดก็ถือศีลห้าทั้งหมดนะคะ ตอนเย็นก็ทานข้าวอยู่นะคะ ซึ่ง เอ่อตอน แต่ว่าตอน ตอน มื้อมื้อกลางวันนี้มีคนศรัทธาโหศีลเจ้าศรัทธาโหศีลเลี้ยงทุกๆศีลนะคะ เอ่อ ซึ่งน้องครูจะเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไปทำกับข้าวแล้วก็ไปส่งแม่แล้วตอนนี้คือกี่โมง จะสิบสองโมงแล้วนะคะ บ่ายสองโมงน้องครูก็ต้องทำกับข้าวแล้วก็ เออเอากับข้าวไปส่งให้แม่นะคะ แล้วก็ตอนเข้าพรรษาพ่อน้องครูไม่อยู่นะคะ น้องครูก็จะเอาเงินนี้ไป ขอขมาพ่อนะคะ ซึ่งให้แม่ตอนนั้นน้องครูให้แม่หกหมื่นจัดนะคะ ตอนนี้คือให้พ่อหกหมื่นจัดให้เท่าๆกันนะคะ โอเคค่ะ มารับพรด้วยกันนะคะ
กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันติจาสัพพิสาโตสังปะพุนาโตสัง นานาโตสังสัพพังโตสังกัมมาเนภูกัมมาเนคัพพังสัพพิติโย สัพพะโลโกเววะสันตุ มติภวทันตรายโยสุขีติกายโกภวะวิวัตานังสานาสินิสังพุทธาปะสานิสัสสะรุธรรมาสันตุอายุวันโนสุขังปะลังหรือได้อยู่ดีกินบ้าน ได้ กายย้อนขายบ้าน ได้มีเงินมีคำเสียกำโดยแด่ รอดปลอดภัยดี
ก็ได้รับพรได้รับบุญกันแล้วนะคะ ซึ่งน้องครูก็จะถือโอกาส เงินเงินที่คนลงของคำส่งมาสนับสนุนน้องครูก็ถือโอกาสแบ่ง ทำบุญให้พ่อเลยนะคะ แล้วก็ได้รับพรกันแล้วนะคะ ก็ขอให้ พี เอฟ ซี ทุกคนอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจริญเจริญในการงานนะคะ เงินที่น้องครูเบิกมานี่ค่ะ ห้าแสนห้าแสนกว่าจัดนะคะ ซึ่งมันตกเงินไทยเท่าไหร่นะครูก็ไม่รู้นะคะ มันได้เงินพม่าเท่านี้นะคะ โอนมาที่ธนาคารพม่านั่นเองนะคะ เดี๋ยว ได้เงินแล้วดีใจแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไป เออทำกับข้าวก่อนนะคะ ไปทำกับข้าวแล้วก็ ตอนประมาณสี่โมงเย็นนะครูก็จะไปส่ง กับข้าวให้แม่แล้วนะคะ ถ้าน้องครูไม่ไปก็ให้พี่ชายไปเลย เดี๋ยวเราพาไปทุกคนไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าผู้ประจำศีลที่วัดมีกี่คน ซึ่งตอนวันเข้าพรรษามันก็จะยุ่งๆนิดนึงนะคะ ถ้าถ่าย ผิดตรงไหนหรือพูดไม่ไม่หมดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ซึ่ง มันจะวุ่นวายนิดนึง <laughs> คนก็จะเยอะมากนะคะ วันเข้าพรรษานี้นะคะ
เมนูทำกับข้าววันนี้ก็คือมักน้อยโคนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ใส่กระเทียม เจียวให้เหลืองก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาเนื้อมาผัดๆนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่มักน้อยนะคะ อันนี้คือเป็น เมนูเดียวนะคะ ผัดเนื้อแบบว่าให้สุกนิดนึงค่อยเอา เอ่อมะนอย ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ซึ่งใส่เตาฟืนนะคะ เตาฟืนมันจะ ช้านิดนึงนะคะ ความร้อนนะคะ ไม่เหมือนเตาแก๊สนะคะ แต่ว่า ใช้เตาฟืนก็ประหยัดกว่านะคะ เตาแก๊สไม่มีเลยค่ะ เชียงตุงส่วนมากแถวบ้านนอกจะใช้ฟืนกันนะคะ ตอนสมัยนี้ก็ใช้แก๊สบ้างแล้วนะคะ ถ้าเนื้อมันเริ่มสุกก็ เอามะนอยที่หั่นไว้ล้างแล้วมาผัดนะคะ อันนี้คือทำกับข้าวไปส่งมื้อเย็นของแม่นะคะที่วัดค่ะ นี่ค่ะหมักน้อยนะคะหมักน้อยโคค่ะ แล้วก็เอาถั่วผสมไปนิดนึงนะคะ ซึ่งมะนอยมีแค่มัดเดียวนะคะ ซึ่งซื้อจากตลาดมา มาหั่นแล้วกลัวไม่พอนะคะ ทีนี้ก็ปรุงเครื่องค่ะ ใส่เกลือนะคะ เครื่องปรุงก็ง่ายมากเลยนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็ถั่วเน่าผงนิดนึงค่ะ ขาดถั่วเน่าผงไม่ได้นะคะ พริกป่นนิดนึง ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็ผัดผัด ผัดผัดไปนะคะ อันนี้คือผัดให้พริกเกลือมันเข้ากัน แล้วก็เอาน้ำมาเทใส่ แล้วก็รอให้สุกอย่างเดียวค่ะ ง่ายๆเองนะคะ
นี่นะคะได้เวลาไปส่งกับข้าวแล้วนะคะ ก็ซึ่งเป็นหมักน้อยโคใส่เนื้อนะคะ ซึ่งเป็นมะนอยนะคะ ภาษาคืนจะเรื่องหมักน้อยนะคะ ตอนนี้คือกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะคะ ซึ่ง วัดอยู่สูงนะคะเดินไปมันเหนื่อยนะคะ ก็คือทางเชียงตุงจะทานข้าวตอนเย็นก็คือแบบว่าเขาถือศีลห้านะคะ ไม่ถือศีลแปดนะคะ ทานได้นะคะ แล้วก็ ตอนกลางวันจะมีเจ้าศรัทธาโหศิลเลี้ยงนะคะ ก็เลยไปส่งแค่ตอนเย็นนะคะ เเดี๋ยวน้องโคพาไปดูที่วัดกันนะคะ วันศีลวันนี้คือไม่ได้ไปวัดนะคะ ก็ซึ่งเป็นวันพระนะคะ พ่อน้องโคก็กลับมาแล้วทำไมไม่ไปวัดนะคะ ก็คือพ่อน้องโคไม่เข้าพรรษาที่นี่วันนี้ก็เลยไม่ได้ไป วัดนะคะ ก็คือพ่อน้องโคจะไปเข้าพรรษาที่ไทยวันที่สองเดือนหน้านี้นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันพระกลางไตรศีลนี่คือเขาจะ ไปนอนประจำศีลที่วัดสามเดือนนะคะ <coughs> วันนี้แม่น้องโคก็จะไปเออไม่ใช่วันนี้แม่น้องโคนอนที่วัดนะคะ ซึ่งนอนประจำศีลนั่นเองนะคะ ก็มีหลายคนมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีกี่คนนะคะ ตอนนี้คือ <laughs> ขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะคะ วัดอยู่สูงค่ะเดินไปมันเหนื่อยนะคะ
นี่ข้าวตัวหนองป้องไอ้ที่ นี่กินตัวหนองป้องนี่เดี๋ยวมัน หนองป้องเตี้ย อะไรเตี้ยอะไรเตี้ย อืม นี่ทำให้กูแทบเราหนึ่งเอาก็ก็เฉยเราแทบไป
เออ
ให้กี่เจนออกอ่ะเขาลืมมันไก่เราเนี่ยไก่ช็อตเนี่ย เขาลืมเหมือนกัน อืม
อันนี้คือ
เขาไม่เบากับใครอ่ะ
เขาเพิ่งเข้าวัดเสร็จนะคะ ก็เลย กวาด กวาดวัด การไว้ภาวนาอะ
อืม
อ๋อ
อ่าเปิดปัดหลักกังมาก็
น้องคโบก็ไปส่งข้าว กับข้าวให้แม่กลับมาแล้วนะคะ ซึ่ง ตอนเย็นก็เขาก็เก็บกวาดหมดเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเราไปก็เห็นแค่ผู้ที่ไปประจำศีลที่วัดเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เออลืมเก็บบรรยากาศรอบๆวัดมาให้ชมนะคะ พอรีบกลับบ้าน <laughs> ซึ่งเอากับข้าวให้แม่แล้วก็กลับเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็คือ ต้องขอขอบคุณคุณลุงหางคำอย่างมากนะคะ ที่รักและเอ็นดู แล้วก็ส่งเงินมาเป็นของขวัญ สนับสนุนน้องครอบครัวนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ เจริญเจริญในการงานนะคะ แล้วก็สำหรับ อี พี นี้น้องครอบครัวก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปน้องครอบครัวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พี เอฟ ซี ทุกคน บ๊ายบาย